อ้าวว่าไงพี่
เออหมอกเป็นไงบ้างไม่เจอนาน
สบายดีพี่แล้วเรื่องพ่อพี่อะครับ
เออพี่ว่าจะคุยกับหมอกเรื่องนี้แหละพอดีเดี๋ยวพรุ่งนี้มีคนมาขนของที่ห้องพ่อพี่อ่ะ แต่พี่แม่งนานติดธุระว่ะเลยจะรบกวนหมอกหน่อยพรุ่งนี้พอว่างไหม
ว่างพี่
เออดีเลยเดี๋ยวแป๊บนึง ทีนี้เดี๋ยวพี่ฝากกุญแจห้องพ่อพี่ไว้กับหมอกหน่อยนะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มีคนมาหมอกก็ไขกุญแจให้เขาได้เลยนะ
ได้พี่งั้น
ขอบใจมากหมอก
ครับพี่เสียใจกับพี่ด้วยครับ
ขอบคุณครับยังไงเจอกันหมอก
ครับผม
ครับพี่ อีกสองสามวันได้ไหมอ่ะพี่ ไว้เดี๋ยวผมจะรีบหามาให้เลยครับ ขอบคุณมากครับพี่ ครับถ้ารีบยังไงได้ผมเดี๋ยวผมรีบให้สุดๆเลยไม่หมดทางแล้วจริงๆว่ะ เฮ้ยเข้าไปทำอะไรอ่ะ
เปล่าพี่เปล่า
มึงขโมยของเหรอ
ไม่ขโมยพี่ไม่ได้ทำจริง
เฮ้ยมึงจะหนีไปไหนหมอก
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา มีคนพบศพ นายพงศกร ลือเจริญกุล อายุ ยี่สิบสี่ ปี เสียชีวิต สภาพศพนอนจมกองเลือดบริเวณบันไดทางขึ้นของแฟลตในย่านชุมชนแห่งหนึ่ง เบื้องต้นทางตำรวจได้ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด พบว่าชายคนดังกล่าวมีอาการคลุ้มคลั่งเหมือนวิ่งหนีอะไรบางอย่าง จากการชันสูตรศพพบว่าชายคนดังกล่าวมีสารเสพติดในร่างกายทำให้เกิดภาพหลอน เป็นเหตุที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตในที่สุด